สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับโอมมี Honda City ปี 18 นะครับรุ่น V ปรับราคาขายพิเศษนะครับ 385,000 บาทเท่านั้น ได้รถสีขาวภายในเป็นเบาะหนังเรียบร้อยไม่ได้เชนนะครับรถขายผ่านศูนย์ Honda นี่นะครับ ใครหาอยู่นะครับเหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับสีขาวปี 18 คันนี้ ก็ไปอย่างไวนะครับคันนี้ ดูกันเลยภายในเป็นเบาะหนังเรียบร้อย รอปรับสภาพสีนะครับปรับสภาพ ภายใน ด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับน้ำมันรองรับ E85 ได้ ยางคันนี้ปี 2022 ผมให้ดู ล้อแม็กเดี๋ยวเขาปรับสภาพให้ด้วยนะครับคันนี้ นี่นะครับยางปี 22 ยางใหม่เลยนะครับ Continental คลิปก่อนหน้านะครับที่เป็น City สีขาวติดจองขายมาแล้วทุกคันนะครับคันนี้เพิ่งปรับสภาพสีมาใหม่นะครับผมถ่ายให้ชมมันก่อน ราคา 385,000 นะฮะถ้าจัดไฟแนนซ์เต็มเนี่ย ผ่อนอยู่ 6,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งคนขับกันนะครับ ตัวเบาะปรับสูงต่ำได้นะครับกระจกจะเป็นออโต้ฝั่งคนขับ มีปุ่มล็อกรถให้ตรงนี้นะฮะ ไม่ได้เชแล้วจะเป็นพับปรับไฟฟ้า มาดูเลขไมล์กัน เป็น push start แล้วนะครับในรุ่นนี้ถ้าเป็นรุ่น S เริ่มต้นเนี่ยจะเป็นกุญแจไขสตาร์ทนะครับ เกียร์ออโต้ ตัวเครื่องเสียงนี้สามารถรองรับUSB AUX นะครับรวมถึงเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 115,067 กิโลเท่านั้นนะครับ City เป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับวิ่งเอเวอเรสเฉลี่ยได้ถึง 16.6 โลลิตรเลยนะครับ ฟังก์ชันปรับเครื่องเสียงด้านซ้าย ภายในจะเป็นเบาะหนังแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอฟอกเบาะด้วยนะฮะ นี่นะครับ ด้านหลัง หาเบาะหนังอยู่ไม่ต้องไปเปลี่ยนเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวรอล้างห้องเครื่องขัดเคลือบสีอีกทีหนึ่ง ผมเปิด ให้ดูนะครับ นี่ครับด้านท้าย เดิมๆนะครับทุกคัน ยางอะไหล่คู่มือแม่แรงพวกนี้ครบ ห้องเครื่อง ยังไม่ได้ล้างนะครับรอ ล้างทำความสะอาดอยู่ ก็เป็นรถมือสองที่ศูนย์ Honda ขายเองนะครับ ดู นะครับเดิมๆ หาอยู่เข้ามาชมรถนะครับ ราคาถูกมากๆคันนี้ ติดต่อโอมได้ที่เบอร์ 0852221133 นะครับ หรือว่าแอดไลน์มาได้เลย หารถ City Minor Change สีขาวอยู่ เข้ามาชมคันนี้ได้เลยนะครับ เหลือคันสุดท้ายแล้วนะ เพิ่งรับเข้ามาใหม่รอปรับสภาพยังไม่เสร็จดี แต่มีลูกค้าถามหามากันเยอะนะครับ สีขาว ผมก็ถ่ายให้ชมมันก่อน แต่ว่าสีบรอนซ์เงินราคา 399 นะฮะปี 17 ยังมีอยู่นะ แต่ไมล์น้อยกว่านี้นะครับ ไมล์หลักหมื่น ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามด้วยนะครับ ถ้ามีรถอะไรเข้ามาใหม่ผมรีบลงให้ชมเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ขอจบการแนะนำ City สวยๆเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ